สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้นวัตจัดไปจะพาท่านไปเจาะลึก เหตุการณ์เมื่อปี 2517 ในการก่อตั้งโรงเรียนหนองพอกวิทยา ไปพบกับคุณพ่อสุรพงษ์พดุงรัตน์ ศึกษาธิการอำเภอในขณะนั้นผู้อยู่ในเหตุการณ์ เราไปดูว่าเรื่องราวกว่าจะมาเป็นโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามชมได้เลยครับ
จะได้เล่าถึงประวัติการก่อตั้งโรงเรียนหนองพอกวิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา ประจำอำเภอหนองพอกแห่งแรก ในปีพ.ศ. 2517 ผมไปเป็นศึกษาธิการอำเภอหนองพอก ชาวบ้านหนองพอก ต้องการโรงเรียนมัธยม ให้ลูกหลานได้เรียน เพราะในอำเภอหนองพอกทั้งอำเภอ ไม่มีโรงเรียนมัธยมแม้แต่โรงเรียนเดียว มีโรงเรียนลาดโรงเรียนหนึ่งที่โรงเรียนวิทูล ก็ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจที่จะสร้าง ก็มีการประชุมปรึกษาหารือกัน ท่านนายอำเภอ สภาตำบล มีความเห็นตกลงกันว่าจะสร้างโรงเรียนมัธยม ผมก็แนะนำว่า เรื่องสร้างโรงเรียนไม่ยาก ขอให้หาสถานที่ให้ก่อน ชาวบ้านก็ประชุมปรึกษาหารือกันว่าจะเอาพื้นที่หน้าโรงพัก อำเภอหนองพอกซึ่งเป็นที่ ของกรมป่าไม้ เป็นศูนย์อนุรักษ์ป่าไม้ อำเภอหนองพอก ตั้งอยู่ติดถนนหน้าโรงพักเลย ก็มีความเห็นว่าจะไปเอาตรงนั้นก็พากันไปชาวบ้าน ไปรังวัดที่ดินไปปักหมายปักหมุดไว้ ทีนี้หัวหน้า ศูนย์ที่ดินเนี่ยเขาก็ ออกมาขัดขวางว่าจะใช้ที่ตรงนี้ไม่ได้ชาวบ้านก็ต่อต้านเดินขบวน เรื่องก็ดังไปถึงกระทรวงศึกษาธิการ ท่านดร.ก่อสวัสดิพานิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตส่าห์เดินทางมาด้วยตนเอง มาฟังเหตุการณ์ ท่านนายอำเภอก็มอบผมเป็นผู้ชี้แจง ผมก็ชี้แจงไปตามความจริงว่าชาวบ้านต้องการพื้นที่แปลงนี้ แต่มีปัญหาเรื่อง หัวหน้าป่าไม้ตรงนี้แหละแต่ ไม่ให้ความเห็นชอบ ก็เลยหาทางออกว่า ถ้าจะทำอย่างนั้นก็ หัวหน้าศูนย์ป่าไม้ก็บอกว่าต้องขออนุญาตใช้ที่ดิน ต่อ กรมป่าไม้ ชาวบ้านก็เลยตกลง ที่ดินเนี่ยก็ขอใช้ที่ดิน ไปรังวัดที่ดินให้จำนวน100ไร่ ให้ดำเนินการสร้างโรงเรียน โดยปฏิบัติตามเงื่อนไขของกรมป่าไม้ ผมก็ร่วมกับ ชาวบ้านกับสภาตำบล สร้างอาคารเรียนชั่วคราว3ห้องเรียน มีกระดานดำมีโต๊ะครูมีฝากั้นห้อง ส่วนโต๊ะเรียนนักเรียนนั้นให้นักเรียนที่จะมาเรียนป.1 ให้มาเรียนม.1 นั่นเป็นผู้จัดหามาเอง ทุกคนก็ตกลง ก็เลยลงมือสร้างจนเสร็จ กระทรวงศึกษาธิการก็ให้เปิดเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งแรกของอำเภอหนองพอก มีครูใหญ่ มาดำเนินการ1คน กับครูบรรจุใหม่อีก2คน รวมเป็นครู3คน สอนเป็น ปฐมฤกษ์ของโรงเรียนนี้ ตอนแรกๆไม่มีครูสอนภาษาอังกฤษ ผมในฐานะศึกษาธิการอำเภอก็มีความรู้อยู่บ้างในภาษาอังกฤษ ก็ไปอาสาสอนภาษาอังกฤษม.1 ให้โรงเรียนแห่งนี้ซึ่งก็ ทำให้โรงเรียนมีความสะดวกสบายมากขึ้น ก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของผม ในชีวิตราชการ ได้เป็นผู้มีส่วนสำคัญในการก่อตั้งโรงเรียนมัธยม หนองพอกชื่อโรงเรียนหนองพอกวิทยา มาจนกระทั่งทุกวันนี้ปัจจุบันนี้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่มีนักเรียนหลายพัน เป็นที่เชิดหน้าชูตาของอำเภอหนองพอกเป็นอย่างยิ่งครับ